ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พบกับช่อง AEMMY CHANNEL นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันดีทุกคนค่ะ เป็นวันเกิดพี่หนิงนะคะ เป็นวันค่ะวันเกิดพี่หนิงเนาะ วันนี้เราก็จะทำการไปที่เริงนกทานะคะ เพื่อไปซื้อของขวัญมาเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่หนิงกันค่ะ มารอดูกันนะคะ ว่าจะเป็นอะไรเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เราก็จะไปซื้อของบ่ฮู้ว่าสิซื้ออีหยังดี ตอนแรกว่าสิซื้อว่า ซื้อเค้กแต่ว่าคือเค้กเพิ่นกะคนอื่นเพิ่นกะซื้อมาหลายแล้วจริงๆนะ แต่ว่าหนูก็จะน่าจะซื้อเป็นพวกแบรนด์กระเช้าที่ซื้อเหมือนซื้อให้ผู้ใหญ่ซื้อให้ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือเพราะว่าไอ้นิงก็คือเป็นเหมือนอ้ายคนหนึ่งเป็นเหมือนเปรียบเสมือนเป็นอ้ายคนหนึ่งแล้วก็เหมือนเป็นพ่อคนหนึ่งเพราะว่าคือ พ่อหนูนี่ก็เป็นหมอลำมันบอกคือเวลาหนูไปล่ำไปอีหยังสิไปอันนี้คือเวลาเห็นไอ้นิงร้องเพลงสิมันคิดถึงพ่อตัวเองอ่ะเออมันบอกคิดฮอดพ่อให้คิดฮอดอีพ่อเพราะว่าไอ้นิงคือเรากะศักยภาพในการรำพี่หนิงคือแบบจังสีพี่น้องค่ะ professional แล้วมันเฮ็ดไอ้หนูคิดฮอดแบบว่าคิดถึงคุณพ่อตัวเองอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปเอาแมสนะคะ ก่อนที่จะไปเลิงเพราะว่าคือตอนนี้พี่น้องก็ทราบกันดีนะคะ ว่าสถานการณ์โควิดมันก็ไม่แน่นอนนะคะ เราก็ต้องป้องกันตัวเองแล้วก็ต้องป้องกันนะคะ ป้องกันตัวเจ้าของเองก่อนนะคะ เริ่มต้นจากตัวเองก่อนนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปเอาแมสนะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็เอาแมสก่อน ขึ้นรถนะคะวันนี้ ไปกันเลยค่ะ ไปที่เริงนกทาใช่ไหม อยากไปอุบลน่ะ
ไปไก่แต่หนู
เอามันจะได้แบบว่าสุดพิเศษไงเดินทางไปอุบลไปซื้อของขวัญให้พี่หนิงนี้เนาะ เออมันเป็นคอนเทนต์ดิ
เนาะ เราต้องไปแต่เช้าไหมถ้าอย่างนั้น
ขี่รถไปโคราชเพื่อซื้อของขวัญให้พี่หนิงเนี่ยนะเออมันเป็นคอนเทนต์นะทุกคนค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราเจอกันเนาะว่าน้องเอ็มจะซื้ออีหยังสินะแต่ว่าคิดบ่ออกเว้ยแต่คันซื้อเค้กนี่โอ้ยอันนี้คงจะเป็นเบาหวานขึ้นได้อีหลีเค้กแบบลายแห้งมือนี้จริงๆเต็มตู้แห้งนะคะ
ว้า ย เต็มตู้
และแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่เริงนกทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือ อยู่ที่อเมซอนนะคะทุกคนก็คือมาแวะแบบว่ามาแวะแบบเติมน้ำมันแล้วก็แบบพักรถแล้วก็ตอนนี้ก็คือมาซื้อกาแฟไปกินนะคะเพราะว่าเมื่อคืนรู้สึกว่าอาจจะพักผ่อนน้อยไปนิดนึง <laughs> วันนี้มั้งคะเพราะว่านอนเมื่อคืนนอนประมาณตี 4นะคะ แล้วก็ตื่นมาประมาณเที่ยงบ่ายๆนะคะทุกคนค่ะก็รู้สึกว่าตัวเองพักผ่อนไม่เพียงพอ แต่ว่าคืนนี้ก็จะมีปาร์ตี้นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเออต้องเติมพลังต้องแบบว่าเออใช่แบบพลังในการพักผ่อนต้องแบบว่าเราต้องสู้ต้องตาแข็งนะคะคืนนี้เราเจอกันนะคะ งานวันเกิดพี่หนิงเนาะแต่ว่ากะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งที่น้องเอ็มลงมาก็คืออยากมากินกาแฟ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเคล็ดลับในการลดน้ำหนักก็คือ ข้าวมื้อแรกของเรา ถ้าเรายังไม่ได้กินอะไรเลย แนะนำว่าให้กินเป็นกาแฟร้อนกาแฟดำหรือว่าเป็นกาแฟพวกชาเขียว มันจะทำให้เราไม่ค่อยหิวข้าวนะคะ อันนี้ก็คือ น่าจะเป็นความจริงนะเพราะว่าตอนที่น้องเอ็มเฮ็ดงานอยู่ คัดสรรนะมันกับแบบ เวลาที่เราดื่มน้ำปั่นพวกชาเขียวพวกกาแฟสิมันบ่เฮ็ดให้เราหิวข้าวอีหลีนะคะ ใครที่อยากลดน้ำหนักนะคะ ลองไปหาดูวิธีใน YouTube นะคะ มีเยอะแยะมากมาย แต่ว่าตอนนี้ก็คือจะบอกว่าน้ำหนักลงไปนะคะ ประมาณ 3 กิโลแล้วนะคะ นี่นะคะคุณรอดูต่อไปว่าน้ำหนักน้องเอมจะลงไปกี่กิโล แล้วก็จะผอมไหมนะคะ <laughs> และก็สถานีต่อไปนะคะ ที่เราจะไปก็คือจะเป็น Cash One นะคะ ที่ต้องไปซื้อของให้พี่หนิงนะคะ ของขวัญวันเกิดให้พี่หนิงน้องเอมคิดว่าน่าจะเอาเป็นแบรนด์นะคะ เป็นแบรนด์เพื่อบำรุงร่างกายบำรุงแบบว่าบำรุงสมองบำรุงร่างกายเพราะว่าคิดอะไรไม่ออกก็คือ ถ้าจะซื้ออะไรให้ผู้ใหญ่ก็น่าจะเป็นแบรนด์นะคะ ดีที่สุดนะคะแล้วก็สถานีต่อไปก็ จะเป็นตลาดสดนะคะตลาดสดนะคะ เพราะวันนี้นะคะพี่หนิงก็ฝากซื้อนะคะ ฝากซื้อของไปเฮ็ดกินมื้อแลงนะพี่น้องคะเดี๋ยวรอดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็เอากาแฟก่อนนะคะ
ฮายสบายดี <laughs> หากะโพนามา
มาถึงแล้วนะคะทุกคน มาถึงโลตัสแล้ว แมนบ่ฮู้ว่าจะซื้ออหย่างดี
แมน
แต่ว่าที่คิดออกในสมองก็คือตอนนี้ก็คือแบรนด์นั่นแหละเนาะเพราะว่าซื้ออะไรให้ผู้ใหญ่ก็น่าจะเป็นแบรนด์แหละเนาะดีที่สุดแบบว่า
อืม แบรนด์เออ
มันเหมือนแบบว่าเป็นของที่เราแบบว่าอยากให้เพิ่นบำรุงร่างกายสินะ
แต่ว่าสำหรับนานาแล้วจะเป็นซื้อแบบแนวแก้มไปซอย
เออเลิศ
เออ
แก้มคืนนี้ว่ายังไงแม่จะเป็นมูหรือจะเป็นจา
ยังบ่ฮู้เนาะว่าจะเป็นหมู่หรือเป็นจากะเบิ่งกันไป
ยายเพิ่งว่า บ่เป็นหมูบ่เป็นจ้าจากกูเป็นหมาแล้วว่ะมื้อแลง หากยังได้หากอยู่ก็เลยงง
กินเพื่อไก่กินเพื่อไก่กินเพื่อหมา
แมนกินเพื่อไก่ไงเอ้า เขาเรียกว่าเรากินน่ะ เราเป็นเพื่อแผ่ส่วนกุศล
เพื่อแผ่ใช่ไหม เอ
เฮากินแล้วเฮาก็หมาหมูมากับไก่ก็ได้กินต่อสินะเพื่อไก่
อ เดี๋ยวเด้อ เจ็บท้องมา2 วันแล้วสิไหวบ่บุนี่นะอุ้ยหนู
<laughs> ก็เลยงงนะคะ
มื้อวานนี่บ่แม่นต้องเว้าเด้อขออนุญาตทุกคนเด้อทั้งขึ้นห้องเพลงพร้อมตดไปนำอีหลีแบบห้องยืงแบบโอ้
เออจริง <laughs>
แบบโอ้สิตายให้ได้อ่ะจริงๆ
จริง มือว่านี่จะบอกถึงความบังเอิญนะคะถึงความบังเอิญว่าทำไมเราสองคนถึงมีชุดคู่กัน
อืม
<laughs> มันเป็นความบังเอิญจริงๆชุดนี้มีที่มา
ชุดนี้มีที่มาชุดนี้เป็นคน เออคือเอฟกันคนละเทือ
คนละเทือ
แต่ว่าใจตรงกันคือเอาชุดเดียวกัน
แบบเดียวกัน สีเดียวกันแล้ว เออว่ะแบบ
ตอนแรกคือ
มันเป็นคู่กันจริงๆ
แม่ตอนแรกแม่มาใส่ก่อนเนาะเอาแม่คนน่ะเด้
เอาแม่ ชุดแบบเดียวกันเลยติ
ชุดเดียวกันเลย
<laughs> ก็เลยชุดแรกนะบอกเท่าไหร่เด้ชุดแรกไม่เท่าไหร่แต่ชุดที่สองคืออ่ะ
เออ อืม อ่ะ
อีกแล้วกันเลยว่าใส่คู่กันเลยใส่คู่กันเลยสินะ
อีกเลยเออโอเคว่าเป็นอย่างกับเออคู่กันซักกับคู่กันเพราะว่าเขาก็คู่กันอยู่แล้วอ่ะ
แม่ มาซื้อของที่โลตัสนะคะทุกคนค่ะอยากกินหอยอ่ะ รู้สึกว่า หอยแครงอ่ะ เอาเขากับสิเป็นอย่างมาด้วยกันนะคะ วันนี้ เรามาด้วยกันสมาชิกเรามา3 คน ฉ่ำมากนะคะ
คือคันถ้าบ่มากับอมกับบ่ฮู้สิมากับไผเนาะบ่มีไผขับรถเป็น
เพราะว่าบ่เป็นขับรถเป็นจริง
พี่หนิงเนี่ยครับมา
ว้าย
ว้าย
อยากกินอันนั้นจังปลาแซลมอน <laughs> ปลาแซลมอน เดี๋ยวนะคะเราก็จะไม่ได้ไม่ได้อันนี้ตุยแล้วตุยแล้ว นะคะทุกคนค่ะวันนี้เราก็จะมีเมนูผัดกะเพราปลาปิรันย่านะ ตามคำบัญชานะคะโซดาหนึ่งลังโอ้หนึ่งถาด แล้วก็อุ๊ย
เราลองไหม
เอาไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอแม่
เอา ลองดูไง
เอาคนละกระป๋อง
คนละ
คนละกระป๋อง
พอแล้ว
สอง
พอ
ก็นี่อย่างนี้ไง
บอกกระซิมของกันก็ได้ดอก
เออกระซิบพ้องกันก็ได้ดอกแม่
เออบ่เป็นอย่างดอกเนาะบ่เมาดอก
ไม่เมาหรอกป้าโอ้
3%นึงสู
อุ้ยสูมีหน้าป้าขึ้นแล้วมือนี่สีขึ้นแล้วมือนี่ กินแล้วอย่านั่งรับอิงเซาเด้อ
วาย
โอ้ที่ล่มได้กล่องไปแล้ว
เต้นหน้าห้านอย่างเดียวจ้า
เพราะคืนนี้มีหมอลำนะคะทุกคนค่ะไอ้นิงเราจางมาแบบ ฮอริกายสินะเออเลิศนะคะ แล้วก็พี่หนิงบอกว่าอะไรนะกับแก้มเม็ดทานตะวันเหรอ นั่นดีเม็ดทานตะวันน่ะ
ใช่ หนูแล้วถ้ามันอร่อยแล้วมันไอ้นั่นอ่ะเรา
ไม่แล้วเราค่อยกินวันหน้าก็ได้เอาเราค่อยเอาไปลองให้แม่บ่ได้เอาไปกินแบบอย่างเงี้ย สู่เบิงเมน่า
ก็คืออยากกินจังไง
อยากกินเบียร์
เก็บแม่ด้วยนะ
กินเบียร์แต่
เราจะชิมนะคะทุกคนค่ะคืนนี้เราก็จะไม่เมามากเนาะแม่นบอกแม่
ตามเก็บแม่ด้วยนะ
เบิงสีของแบบเต็มรถเข็นนะคะตอนนี้
ไอตัวที่มันไม่มีแอลกอฮอล์
แบรนด์ก็คือยังไม่ได้เลยอ่ะวันนี้แคทวันก็ปิดนะคะทุกคนคือไล่ แบรนด์ที่ใส่แบบนี้เขาจะซื้อแบบใดแบบกระเช้าไม่มีหรอ
อะไร
ทุกคนทำไงดีนะคะตอนนี้ก็คือ จังไงอีหยัง ของขวัญวันเกิดไอ้หนิงอยู่ใส่ทุกคน อ๋อถ้างั้นเราก็จะซื้ออันนี้นะคะ Happy Birthday พี่หนิงค่ะบอก <laughs> เป็นบ้าดูก็สิว่า5 ขวดสู้ๆสิอันเพชรเซนคูโพดก็สิว่าอีกละ เฮ้ย
ใจเลย
ก็สิเอาอีหยังไหมทุกคน
ไหนดูว่ามันมีไหมอ่ะ
เห็นบอแบนก็จะอยู่ใส่ เรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะนี่ได้ของฝากพี่หนิงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราค่อยจะไปดูที่บ้านนะคะว่าของใครเป็นของใครนะคะทุกคนค่ะอุ๊ยเดี๋ยวคนขึ้นรถดีกว่าคนขึ้นรถก็จะบอกว่าของใครเป็นของใครดีกว่าจะได้รถได้ทันใจนะคะไปฮอดบ้านกับซีแบบว่าไปเตรียมเสื้อผ้าไอ้หนิงเลยนะคะเพราะมือแรกแบบว่าอุ้ยก็จะมีคอนเสิร์ตแบบกรุบกริบนะคะทุกคนค่ะคุณนะใส่แรงงานแม่
ฮะ
ใส่แรงงานแม่คุณ <laughs> นะคะทุกคนค่ะมือนี้แบบ จกแบบตาแตกมากนี่ถูกตาแตกมากทุกคนค่ะ
ถูกตาแตกจริงๆเนี่ย6 ชุด
ตอนแรกน่ะป้าย 599
ไป 599แต่พอ
แต่ที่จริง
399
ลดจากเป็นพัน
เนียน
ถูกมากนะคะทุกคนค่ะแมนอันที่จริงเราก็ใช้ของแบรนด์แต่ไม่ต้องใช้ของแบรนด์ราคาเต็มก็ได้เรา
แบบถูกมากเออ ใช่ใช่เราต้องใช้ของลดราคา
ต้องใช้ของลดราคาเพราะว่า เราต้องฉลาดซื้อเนาะใครจะไปซื้อเป็นบ้าเนาะส่วน
เนียน เป็นพันนะ
ราคาเป็นพัน
อีหลี
ต้องซื้อตอนลดราคาเนาะ
ราคาเต็ม 1,067 บาท
จริง
จริง แต่ว่าเนี่ยซื้อมาได้ในราคา399แบบโอ้โห
มันเลิศจริงมาค่ะทุกคนขนของขึ้นรถกัน นะคะ
โอ้โหแบบดีอ่ะดีใจอ่ะ ถูก399
อันนี้ก็จะเป็นของพี่เปรี้ยวนะคะ ของพี่เปรี้ยวเอาใหญ่ขึ้นก่อนนะ วันนี้เอารถพี่หนิงมานะคะ เพราะว่าถ้าว่ามีรถพี่น้องคะแต่ว่าอีกจักปีหนึ่งกับบ่แน่เพราะว่าแบบบางทีอาจจะออกรถ <laughs> บางทีอาจจะออกรถนะคะ
ถาก่อนถาก่อนจะเผาอะไร
นี่
แมนค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อันเอ็ม
เครื่องออกกำลังกายของเรา
เครื่องออกกำลังกายของเรา เพราะว่าลูกๆแต่ละคน เนาะ
<laughs> ให้งานเขาจะคอมเมนต์ว่าแดนเซอร์คือมีแต่ผู้ใหญ่ๆแท้จ้ากับนักร้องนะก็เลยว่าไม่ได้แล้วเราต้องปฏิบัติการครั้งยิ่งใหญ่
แมนแม่ก็เลย เนี่ยอย่าสิตีกันเด้อตีลูกดอกไอ้ยตีอันเนี่ยก็เขาจะเอิ้นลูกขนไก่
แม
แต่อย่าตีกันนะคะ
น
เพราะว่าแย่งไม้
อันนั้นของพี่เปรี้ยวนะคะอันนั้นของพี่เปรี้ยวนะคะสกอตเพียวเร่2อันแล้วก็เป็นแบรนด์1อันนะคะเพราะว่าพี่เปรี้ยวจะซื้อของขวัญวันเกิดให้พี่หนิงแล้วก็ให้บอสด้วยนะคะเพราะว่าเงินพี่เปรี้ยว YouTube ออกเดือนแรกนะคะก็จะเป็นการให้ ของสมนาคุณให้ของตอบบุญแทนคุณนะคะ
ของสมนาคุณไอ้บอแม่นของสมนาคุณ
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นของน้องเอมนะคะ มันบะมี่กับชาวแบรนด์พี่น้องคะน้องเอมก็เลยได้แบบนี้นะคะได้เป็นแบบนี้มานะคะได้ แบรนด์ซุปบะแมนแบรนด์สิสกอตซุปไก่สกัดผสมถั่งเช่าเพราะว่าอย่างเพราะว่าเราจะต้องให้พี่หนิงแข็ง
แข็งแรง เอา
แรง
เป็นยังต้องเว้นวรรคไว้นานจัง
<laughs> แล้วก็น้องเอ็มก็ซื้อเฟรนช์ฟรายไป2ถุงนะคะไปสมนาคุณโอ้ยบะแมนไปอย่างก็คือไปสมทบนะคะเหมือนแรงนะคะเพราะว่ามันจะต้องมีกับแก้มแบบว่ากรุบกริบ texture ในการเคี้ยวเวลากินกับแอลกอฮอล์มันจะได้แบบว่าฉ่ำๆนะแม่เนาะ
แม่นานาก็จะซื้อกุ้ง
แมนวันนี้แม่นาก็จะซื้อกุ้งไปสมทบกับพี่หนิงเพราะว่าคนมันเยอะจริงๆลำพังถ่ายหนิงเดียงเบิร์ดทั้งสีคือมันหลายแห้งก็เลยว่าซื้อไปสมทบกัน
ไปสมทบกับแมนคนมันเยอะ แมน มันหลายแฮงเลยซื้อไปสมทบกัน
นะคะทุกคนค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อกุ้งที่ตลาดสดเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนซื้อกุ้งซื้ออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ นะคะทุกคนมะนาวเอาไปตำน้ำจิ้มให้พี่เปียวนะคะพี่เปียวจะเอาไปตำน้ำจิ้มทำเมนูเด็ดนะคะกุ้งก็เอาขึ้นหลังรถเรียบร้อยแล้วทุกคนค่ะ แม่นาก็ซื้อหอยแครงอีกนะคะเลิศมาก
พร้อมกัน
แมนค่ะวันนี้นะคะอาหารทะเลจัดเต็มค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันที่บ้านเลยนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้ก็มาถึงบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่วันนี้ก็เป็นวันเกิดไอ้นิงนะคะทุกคนค่ะตอนนี้มาฮอดบ้านแล้วเพราะว่าเมื่อกี้นี่ไปซื้อของนะคะกาสิเป็นโอ๊ยไอเตยยา <laughs> กาสิเป็นว่าตอนนี้ก็คือปิดคลิปนะคะเดี๋ยวมาแรงรอเบิงว่าจะเซอร์ไพรส์ไอนิงด้วยอีหยังเพราะว่าน้องเอ็มได้ซื้อยาพิเศษมาให้ไอนิงแล้วพี่น้อง <laughs> ซื้อยาพิเศษมาให้ไอนิงแล้วเพราะว่ากินแล้วไอนิงก็จะแข็งแรงนะคะทุกคนค่ะคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะพี่น้องเดี๋ยวหาติดตามชมว่ามืออื่นมือแรงเนี่ยผู้ใดจะเป็นมูจะเป็นจาหรือจะเป็นหมานะคะ จะได้เก็บตัวผู้ใดก็ต้องรอเบิงนะคะพี่น้องค่ะมือแรงนี่บ๊ายบายค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็รอติดตามคลิปหน้านะคะ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ